แต่งตัวโป๊ได้ไหม
เออแต่งตัวโป๊
คือโป๊ได้โป๊ได้แต่ว่าผมก็อยากให้ดูแบบว่ากาลเทศะนิดนึงไปตามในห้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะโป๊แบบว่าให้เขาเห็นถึงแบบข้างล่างมันก็ไม่ใช่ไงถูกไหมอะพี่
ไม่เกี่ยว จริงปะเนี่ย อ๋อ
ถูก
ตามกาลเทศะว่ากันไปอะไรเงี้ย
ปูให้พองาม
ให้สวยงามเบส
ใช่
ปูให้พองาม
สวยงาม
คือไม่ได้ว่าเลยถ้าโป๊
เพราะเขาเกรงใจไง
ครับ
อ๋อ
น่ารักมากไม่ต้องโทร โทรให้แล้ว
โอ้โห โอ้โห
สวัสดีค่ะน้องเบส
สวัสดีค่ะ
เบสวันนี้พี่ขออนุญาตนะคะลูก
ได้หมดเลยใช่ไหมเบส
เมสแล้วพี่ต้องทำไง ก็คือเราถ่ายรายการ อะไรนะ
ตามสบายเลย
แล้ว แต่ว่าแววตาแล้วแต่ของเบสคือแล้วแต่ คิดเองเงี้ย
เสียงแข็ง
เบสสักมุกกับตรงๆได้ไหมก่อนจะวางไป
พูดว่าอะไรไหนชอบพูดอะไรกับเบส
ประโยคอะไร รักพี่ไหมครับรักพี่ไหมครับ
รักพี่ไหมคะ
รักพี่ไหมครับ พอแล้วพอแล้วผมเขิน พูดมากเบสวางไป ผมเพราะว่าใจกล้าอยู่แล้วครับ
อุ้ยหนูเคยทำได้
เออ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
โอเคเบส 30 นาทีนี้พี่ขอ
พี่ขอโทษขอโทษ โอ้โหแต่เช้าครับ แต่เช้าจริงๆครับโอ้โห ถึงขั้นต้องรถยกนะครับ ท่อตกนะครับขับต่อไม่ได้ พี่เขาก็เลยมาช่วยนะครับ จริงๆได้พี่เจ้าของร้านใจดีนะครับเขาอยู่ที่หมู่บ้านนี้นะฮะผมขับมาอยู่ดีๆแล้วก็ มาเจอพี่เขาหน้าหมู่บ้านพี่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปร้านพี่เลยนะครับก็เลยโชคดีมากชื่อร้านหมากัดยางนะครับแล้วก็ รถเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวคงได้เจอพี่เขานะครับโอ้โหขอบคุณนะครับ ดวงจริงๆครับผมแต่เช้าครับรถยกไปแล้วครับเรียบร้อย โอ้โหไปครับ โอ้โห ไปครับ โชคดีไอ้หนู แล้วเจอกันตอนเย็นๆดีครับ เจอกันไอ้หนู แล้วพี่ไปไงต่อไอ้น้องโอ้โหไปแล้วครับ สำหรับผมก็คงจะต้องแท็กซี่สักคันแล้วครับผมอยู่ที่ไหนของกรุงเทพมหานครครับเนี่ย โอ้โหรถเยอะด้วย ทิ้งน้องเบสไปกองเรียบร้อยนะครับให้น้องเบสนั่ง แกร็บไปที่กองถ่ายละครเรียบร้อยแล้ว แล้วผมไปไงเนี่ย เจอกันครับ
น้องตรงนี่อะไรเงี้ยก็เลย
โอ้โหนี่ครับผมได้รถแล้วนะครับ นี่ครับ บุคคลที่ช่วยชีวิตผมไว้นะครับที่เจอกัน
ครับ
ด้วยความบังเอิญที่
ครับ
หน้าหมู่บ้านใช่ไหมครับหน้าหมู่บ้านพี่เมื่อเช้า
หน้าหมู่บ้าน จันตื่นเช้าด้วยเมื่อเช้า จันตื่นเช้าด้วย
<laughs> แล้วพี่ดันเป็นเจ้าของเนี่ยครับร้านยางนะครับหมากัดยางนะครับอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่คลองเจ็ดลำลูกกานะครับ
โอ้โหขอบคุณมากๆนี่
ครับขอบคุณนะครับ
ทำให้ผมแบบว่าเหมือนเดิมนะครับ
กลับ มาเหมือนเดิม
<laughs> คือที่บอกครับที่แบบที่บอกทุกคนไปนะครับแบบว่าเมื่อเช้าคือดวงไม่รู้ดวงอะไรครับโอ้โห
หน้าหมู่บ้านเลย
หน้าหมู่บ้านก็คือไปจอดทิ้งรถไว้แล้วไม่รู้จะทำยังไงแต่โชคดีมากพี่เจ๋งนะครับขับรถออกมาแล้วก็แบบช่วยชีวิตผมไว้นะครับบอกว่ายกคอยส่งรถสไลด์มารับให้ผมอีก
ปกติตื่นเช้าพี่ไม่ตื่นเช้าก็เลยตื่นเช้าไปพาแฟนไปซื้อข้าว
โอ้โหขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนี่นะครับโอ้โหพี่เปิดร้านแม็กใช่ไหมเปิดร้านแม็กหมากัดยางนะครับก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ
ก็เลยเห็นรถนะครับก็เลยมา